สูตรสำเร็จของคนอื่น อาจเป็นสูตรล้มเหลวของอีกคน เพราะพลังชีวิตของแต่ละคนไม่ได้ถูกออกแบบมาเหมือนกัน ซีรีส์นี้มีชื่อว่า Your Energy Blueprint เราจะค่อยๆสำรวจว่าพลังชีวิตของคุณทำงานอย่างไร และควรใช้มันในจังหวะแบบไหน ในตอนนี้เราจะเริ่มจากพลังชีวิตแบบหนึ่ง เพื่อให้คุณเห็นภาพชัดขึ้น ก่อนจะค่อยๆต่อยอด ไปสู่พลังแบบอื่นอย่างเป็นระบบ
หากคุณเป็นคนที่รู้สึกอึดอัดเมื่อถูกควบคุม ถูกสั่ง หรือถูกคาดหวังให้ทำตามคนอื่น หากคุณเคยรู้สึกว่า พลังของคุณลดลงทันทีเมื่อไม่มีอิสระ คุณอาจเป็น Manifestor และถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมยิ่งมีคนมาจำกัด คุณยิ่งอยากถอยออกมา วันนี้เราจะมองชีวิตของคุณผ่านพลังชีวิตที่แท้จริงของ Manifestor 1. พลังชีวิตของ Manifestor คืออะไร Manifestor คือพลังชีวิตของการเริ่มต้น คุณไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รอจังหวะนาน หรือรอการยอมรับก่อน แต่ถูกออกแบบมาให้เปิดทาง พลังของ Manifestor ทำงานเป็นช่วง ไม่ต่อเนื่องยาว แต่ทรงพลังมากในช่วงที่ใช่ เมื่อคุณมีอิสระ พลังจะไหลแรง ชัด และเด็ดขาด แต่เมื่อคุณถูกควบคุม พลังจะปิดลงทันที ทั้งกายและใจ 2. ทำไม Manifestor ถึงรู้สึกต่อต้านง่าย Manifestor จำนวนมากเติบโตมากับคำว่า อย่าทำแบบนั้น อย่าเพิ่งทำ รอคนอื่นก่อน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผิด แต่ขัดกับธรรมชาติของคุณ เมื่อคุณถูกบอกว่าต้องรอ ต้องขอ ต้องตาม พลังชีวิตของคุณจะรู้สึกไม่ปลอดภัย และแรงต้านจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ นี่ไม่ใช่ความดื้อ แต่คือสัญญาณว่า พลังของคุณต้องการอิสระในการเคลื่อนไหว 3. ตัวอย่างชีวิตจริง การงาน Manifestor หลายคนเป็นผู้ริเริ่มเก่ง เห็นไอเดียก่อนใคร แต่กลับรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ เมื่อคุณพยายามอธิบายทุกขั้น หรือรอความเห็นชอบ พลังจะเริ่มลด งานที่เหมาะกับ Manifestor คือบทบาทที่ให้คุณได้เริ่ม วางทิศ แล้วส่งต่อ คุณไม่จำเป็นต้องอยู่กับการดูแลรายละเอียดทั้งหมด เพราะนั่นไม่ใช่จุดแข็งของคุณ 4. ตัวอย่างชีวิตจริง ความรัก ในความสัมพันธ์ Manifestor ต้องการพื้นที่และอิสระ เมื่อความรักกลายเป็นการควบคุม พลังจะปิด และคุณจะถอย ความรักที่เหมาะกับ Manifestor คือความสัมพันธ์ที่เคารพขอบเขต และการสื่อสารตรงไปตรงมา เมื่อคุณแจ้งแทนที่จะหายไป ความสัมพันธ์จะปลอดภัยขึ้นทั้งสองฝ่าย 5. ตัวอย่างชีวิตจริง เงินและความมั่งคั่ง เงินของ Manifestor มักจะมาจากการเริ่มต้นสิ่งใหม่ โปรเจกต์ ไอเดีย หรือเส้นทางที่ยังไม่มีใครทำ แต่ปัญหาเกิดขึ้นเมื่อคุณพยายามแบกทุกอย่างเอง ความมั่งคั่งของ Manifestor เกิดขึ้นเมื่อคุณรู้ว่า เมื่อไหร่ควรเริ่ม และเมื่อไหร่ควรปล่อยให้คนอื่นสานต่อ 6. วิธีใช้พลัง Manifestor แบบลึก step 1 ยอมรับว่าอิสระคือความต้องการพื้นฐาน ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว step 2 ฝึกการแจ้งก่อนทำ ไม่ใช่ขออนุญาต แต่เพื่อให้พลังไหลลื่น step 3 เลือกบทบาทที่คุณได้เริ่ม ไม่ใช่แบก step 4 ยอมรับว่าพลังของคุณเป็นช่วง และต้องพัก step 5 เชื่อว่าการเริ่มของคุณมีผลต่อโลก แม้คุณจะไม่อยู่ต่อจนจบทุกกระบวนการ ชีวิตของ Manifestor ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เดินตาม แต่ถูกออกแบบมาให้เปิดทาง เมื่อคุณให้อิสระกับตัวเอง และสื่อสารอย่างชัด พลังของคุณจะกลายเป็นพลังที่นำการเปลี่ยนแปลงอย่างสง่างาม หากสิ่งที่คุณได้ฟังในวันนี้ สะท้อนบางอย่างในตัวคุณ กดติดตาม Vivi Oracle Club ไว้ เพื่อเรียนรู้การใช้พลังชีวิตของคุณให้ลึกขึ้น ทั้งในมิติของ Human Design จักรราศี และจังหวะชีวิตที่เหมาะกับคุณ แล้วพบกันในพลังบทถัดไปของ Your Energy Blueprint.